สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ อยู่กับสา Rissty พาเลาะในช่อง YouTube เนาะ <laughs> เมื่อสา Rissty พาเลาะอ่าอยู่ค่ำคืนนี้ที่บ้านอ่าหมอลำทศพรน้อยสายลมหวลค่ะพี่น้องค่ะบ้านดงสว่างอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับสา Rissty มื้อนี้สา Rissty พาเลาะอ่ามาซอยเพิ่นอีกคือเก่านะคะเพิ่นเพิ่นบอกว่าสา Rissty พาเลาะเจ้าเขียนงามนะคะ <laughs> เจ้าเขียนงามเจอได้เมื่อสวยเนาะค่ะสา Rissty พาเลาะมาซอยเขียน อ่าการเชิญนะคะเพิ่นจะเชิญอ่าญาติโยมนะคะญาติพี่น้องทั้งหลายทั้งที่มาทำบุญนะคะในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้เพิ่นเฮ็ดบุญหาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะสา Rissty พาเลาะก็เลยมาเขียนเพิ่นไปหับมาจากบ้านสา Rissty นะคะหมอลำทศพรน้อยสายลมหวลค่ะพี่น้องค่ะอ่าสา Rissty พาเลาะก็เลยอ่าเอาเวลาตอนกลางคืนเนาะ <laughs> น้องๆว่าสา Rissty เอ้ยสา Rissty ไปฟังลำบัดปงหินบ่เฮาว่าซั่นมื้อแลงนะคะ สา Rissty พาเลาะเลยว่าเออเอ้ยมาซอยเพิ่นจักคราวหนึ่งเฮาจั่งไปเนาะ <laughs> เมื่อคืนก็มาบ้านเอ่อหน้ามาหมาค่ะพี่น้องครับอันหมอลำพระเจ้าก็ม่วนอยู่นะคะแต่ว่าหั้นดีอยู่ค่ะบ่ตีกัน <laughs> สา Rissty พาเลาะก็ได้ไปฟังม่วนอยู่ค่ะ อ่า มาเขียนซองให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวสา Rissty เขียนซองแล้วสา Rissty ก็สิอ่าถ่าย เอฟ ซี เบิ่งนะคะตอนนี้เพิ่นตอนนี้สา Rissty อยู่บ้านเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านเพิ่นเนาะนี่อยู่บ้านเพิ่นยามค่ำคืนนี้กับสา Rissty พาเลาะนะคะมันสา Rissty พาเลาะก็มาบ้านเพิ่นเพิ่นไปหาบมาจากบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี สา Rissty พาเลาะก็เลยมาซอยเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นก็สิไปส่งสา Rissty พาเลาะประมาณสองทุ่มกว่าๆนะคะพี่น้องสา Rissty พาเลาะก็สิได้กลับบ้านนะคะสา Rissty พาเลาะกับอ่าหมอลำทศพรน้อยสายลมหวลอยู่คนละบ้านนะคะไกลกันแน่นะคะอยู่สิประมาณสองโลกว่าๆนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นอยู่บ้านดงนะคะสา Rissty เป็นสาวโหนนหนามแท่ง <laughs> สาวหนองคู่นะคะพี่น้องขาสา Rissty พาเลาะก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะค่ะเนาะอ่า เอฟ ซี ที่ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามสา Rissty พาเลาะนำนะคะสา Rissty พาเลาะก็ขอแห่งเชียร์แห่งใจหนึ่งและหนึ่งแชร์จาก เอฟ ซี นะคะติดตามสา Rissty พาเลาะนำแน่เนาะค่ะสา Rissty พาเลาะก็เอ่ออยากอ่ามีเพื่อนมีฝูงมีคนเฮฮาปาร์ตี้นำกันค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เข้ามาทักเข้ามานะคะ เห็นสา Rissty อยู่ไสก็ทักทาสา Rissty พาเลาะนำแน่เด้อค่ะเด้อสา Rissty พาเลาะก็อยากเอ่อมีเพื่อนมากๆนะคะแค่ก็อยู่ตัวผู้เดียวเนาะค่ะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะหลายๆค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ